สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญ
หมิวสวัสดีครับ
วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ เรื่องแรกเราจะคุยเรื่องอะไรกัน
เรื่องแรกก็หนีไปไหนไม่ได้แล้วครับสแกมเมอร์
โอ้โห นั้นกัมพูชานะ
โอ้โห อะไรนะ
กัมพูชาใช่ไหมคะ
กัมพูชา เกาหลีใต้ไปถึงเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้
ไปถึงแล้วค่ะ
นะคุณมาไหนก็ต้อนรับนะ แล้วก็ตีกันไทยด้วยนะ
ค่ะ
ชาติอื่นไม่ต้องยุ่งเราจัดการกันได้
ค่ะ
ดูแลปัญหาตัวเองให้ดีแล้วกันโอ้
แล้วก็เตรียมเตรียมเห็นว่าเตรียมที่จะส่งคนเกาหลีใต้ที่ถูกหลอกมาทำงานเป็นแก๊ง call center เนี่ยห้าสิบกว่าคนกลับเกาหลีใต้แล้วด้วย มันดูง่ายไปหมดเลยนะ
เหรอ ดูง่ายไปหมดเลยนะ
ฝั่งเกาหลีใต้นะ ส่วนฝั่งประเทศไทยเป็นแบบนั้นไหมคะ
ฝั่งประเทศไทยก็โอ้โห ยังไงรัฐบาลโดนก็ตกเป็นเป้านะ
อืมอืม
โดนวิพากษ์วิจารณ์ทำช้าเหลือเกินไม่ action ท่านนายกก็บอกว่าทำแล้ว
ค่ะ
คุณชัยชนกชิดชอบ รัฐมนตรีกระทรวงดีอีก็บอกว่าทำกำลังทำอยู่อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเรามาส่องกล้องกันอีกสักครั้งน้องหมิวไอ้สแกมเมอร์ไอ้เครือข่ายของอะไรชื่ออะไรนะเฉินจื้อ
ค่ะ เฉินจื้อค่ะ
อ่าที่โดนยึดบิตคอยน์เป็นห้าแสนล้านนั้นนี่ มันยังไงอ่ะ แล้วกัมพูชามันทำไมถึงมันโอ้โหเป็นศูนย์กลางได้ขนาดนั้นนะฮะเราไปคุยกับท่านผู้รู้
ใช่ค่ะ เราจะพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรชิตตะวันชนะกุลนะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ต้อนรับอาจารย์ชิตตะวันสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสำราญสวัสดีค่ะ คุณหมิว ท่านผู้ชมค่ะ
ครับอาจารย์ครับอย่างที่เป็นข่าวแล้วครับโอ้โห กัมพูชาก็เป็นอย่างที่ ยู เอ็น อย่างที่อเมริกาอย่างที่หลายชาติเขาบอกเอาไว้มันเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมสแกมเมอร์จริงๆอาจารย์ช่วยขยายความตรงนี้สักเล็กน้อยก่อนที่จะได้พูดถึงประเด็นอื่นครับ
อ๋อค่ะ เริ่มต้นก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้ยินข่าวใช่ไหมคะว่ากัมพูชาเนี่ยมันเป็นเมืองแห่งสแกมเมอร์
อ่า
ทำไมเขาถึงเลือกเอ่อเรียกว่าเป็นเมืองแห่งสแกมเมอร์ก็เพราะว่าเอ่อสแกมเมอร์เนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมมืดนะคะที่สร้างรายได้เข้าประเทศกัมพูชาสูงมาก
ฮะ
คิดเป็นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของกัมพูชาทีเดียวนะคะ
โอ้เกินครึ่งเลยแหละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี
ใช่ใช่คราวนี้สแกมเมอร์เนี่ยกับบ่อนคาสิโนเนี่ยมันมีความคาบเกี่ยวกันนะคะ
อ่า
ซึ่งเราก็ทราบกันดีแล้วว่ากัมพูชาเนี่ยเขามีอุตสาหกรรมคาสิโนที่เฟื่องฟูมากนะคะมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งทั่วประเทศ
ครับ
ทำไมมันถึงคาบเกี่ยวกันแล้วมันก็นำมาซึ่งการค้ามนุษย์แล้วก็อาชญากรรมร้ายแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายแล้วก็การฆาตกรรม จนเกาหลีใต้เนี่ยเรียกกัมพูชาว่าเป็นเมืองแห่งอาชญากรรมของโลกใช่ไหมคะ
ครับ
คือในภาพรวมเนี่ยมันจะมีแรงงานต่างชาติจำนวนมากค่ะถูกหลอกว่าให้ไปทำงานในบ่อนคาสิโนแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันมีรายได้ดีนะแต่ท้ายสุดพอไปถึงกัมพูชาแล้วเนี่ยกลับไปได้ทำงานใน
อืม
call center นะคะหรือไม่ก็ค้าประเวณี เช่นถ้าตัวเลขที่เป็นทางการเนี่ยจะมีของไต้หวันค่ะเขาบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย มีพลเมืองไต้หวันเนี่ยประมาณ ห้าพัน คนนะคะ ห้าพัน
ครับ
คน
อืม
ถูกบันทึก ที่กับตมค่ะว่าเดินทางไปกัมพูชาแล้วไม่กลับมา
อ๋อ
ในค่ะแล้วคราวนี้มีกลับมาไหมก็มีกลับมาประมาณสี่สิบคน
ฮะ
เดินทางกลับไต้หวันพอกลับมาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยถูกบังคับให้เซ็นสัญญาทำร้ายร่างกายไม่ให้ทานอาหารและน้ำแล้วก็ถูกข่มขืน
อืม ครับ
คราวนี้เอ่อมันก็ยังนอกนอกจากพวกที่ไปทำบอกอยากไปทำงานในบ่อนคาสิโนแต่ท้ายสุดไปได้ไปทำใน call center ไปค้าประเวณีประเวณีมันก็ยังมีกรณีที่ชาวต่างชาติถูกลักพาตัวใช่ไหมคะ
ครับ
เช่นช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย เราจะได้ยินข่าวคนเกาหลีใต้ที่ถูกลักพาตัวเรียกค่าไถ่ในกัมพูชา
ค่ะ
แล้วก็โดนทุบตีทำร้ายพอขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ก็กลับถูกตำรวจเขมรจับขังคุกแล้วก็แทบไม่ได้รับการปกป้องใดๆจากสถานทูต ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะคะก็เพราะว่าอุตสาหกรรมคาสิโนสแกมเมอร์การค้ามนุษย์การค้ายาเสพติดในกัมพูชาเนี่ยมันเป็นเครือข่ายเดียวกัน
อืม
อืม
แล้วก็มีหัวหน้าใหญ่เนี่ยก็คือนักการเมืองในกัมพูชานะคะ
ครับ
โดยใช้คนอื่นเนี่ยเป็นนอมินีเช่นยังไงก็กรณีเมื่อกี้ที่คุณสำราญเพิ่งพูดไปก็คือกรณีเฉินจื้อ
เฉินจือ
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่มีความ
ครับ
<laughs> ที่มีความสัมพันธ์อย่างมากกับฮุนเซนที่แล้วก็เพิ่งถูกยึดทรัพย์สหรัฐยึดทรัพย์ไปห้าแสนล้านบาท
ครับ
ส่วน อีกกรณีที่เป็นเป็นข่าวน่าสนใจในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเลยก็คือใน ยู เอ็น แล้วก็ออสเตรเลียสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาติดตามมาตลอดก็คือ กรณีของคนที่ชื่อว่าฮุนโตนะคะ
คุณโตอืม
ใช่ฮุนโตฮุนโตเป็นใครฮุนโตเป็นหลานชายของฮุนเซนนะคะ
อืมอืม
ซึ่งรายงานในต่างประเทศเนี่ยเขาระบุว่า มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจมืดสแกมเมอร์การค้ายาเสพติดการฟอกเงินแล้วก็กิจกรรมผิดกฎหมายอื่น ซึ่งฮุนโตเนี่ยหลานชายของฮุนเซนคนนี้ เขามีหุ้นส่วนคนสนิทนะคะ
ครับ
ชื่อว่านายเฉินอาเลนซึ่งก็เพิ่งถูกสหรัฐคว่ำบาตรทางการทูตแล้วก็ทางการเงินไปเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ
อืม
เพราะอะไรก็คือลักษณะวิธีการก็คือหน้าฉากเนี่ยจะทำธุรกิจธนาคารธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คาสิโนถูกกฎหมายอันนี้คือหน้าฉากก็คือเป็นเหมือนกรรมการผู้จัดการอะไรพวกนี้ค่ะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนักธุรกิจแต่หลังฉากเนี่ยคือแปรสภาพตึกสำนักงานโรงแรมคาสิโนเนี่ยเป็นสแกมเมอร์แล้วก็พ่วงมากับการค้ามนุษย์การกักขังหน่วงเหนี่ยวเรียกค่าไถ่ซ้อมทุบตีทรมานฆ่านะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ มีการจัดฉากเหมือนว่าแรงงานเนี่ยฆ่าตัวตายเอง แต่การสืบสวนเชิงลึกในต่างประเทศเนี่ยเขาก็รายงานว่ากรณีพวกนี้มันเป็นการฆาตกรรม แล้วที่สำคัญก็คือนายเฉินอเลนคนสนิทของคุณโตคนนี้ที่เป็นหลานฮุนเซนเนี่ยค่ะ ก็เป็นกรรมการในธุรกิจที่เขาเรียกว่าชื่อว่าไคโบนะคะไคโบ คือทำเรื่องสแกมเมอร์ในสีหนุวิลอย่างเปิดเผยเลย
ครับ แคมโบอืม
ค่ะชื่อว่าไคโบใช่
อาไคโบครับ
แล้ว ค่ะและนอกจากนั้นเนี่ยก็คือก็ที่อื่นก็เหมือนกันนะคะเช่นที่เอ่อที่เราได้ยินกันก็จะเป็นกกกกอานใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็
ครับ
ซึ่งกกอานเนี่ยเขาก็จะเป็นเจ้าของคลาวคาสิโนนะคะ ซึ่งมันก็จะปรากฏข่าวข่าวการฆาตกรรมแรงงานต่างชาติแล้วก็นักพนันเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นกรณีถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมทุบหัวในโถชักโครกในห้องน้ำ
อืม
หรือกรณีแขวนคอจัดฉากให้เหมือนเป็นการฆ่าตัวตายนะคะ ซึ่งคราวคราวคราวคาสิโนเนี่ยมันจะมีทั้ง มีหลายที่มากในกัมพูชา และที่มีในใกล้ๆกับประเทศไทยก็คือที่ในปอยเปตนะคะ
ครับ
แล้วก็ก็ทราบกันดีว่าเจ้าของก็คือกกอานซึ่งก็เป็นนักการเมืองของ
อืม
เป็นทั้งนักธุรกิจแล้วก็เป็นนักการเมืองของกัมพูชา
ครับ
แล้วก็เป็นนักธุรกิจที่ทราบกันดีว่ามีความเชื่อมโยงการค้ามนุษย์ในสีหนุวิลนะคะ
ครับซึ่งเราก็ออกหมายจับอยู่แล้วก๊กอานเนี่ยนะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะ
อืมครับได้ฟังเชิญ
คราวนี้ ไอ้
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ อ้าวค่ะคราวนี้ไอ้สถานที่คาสิโนทั้งหมดเนี่ยซึ่งมันก็มีความคาบเกี่ยวกันกับสแกมเมอร์แล้วก็การค้ามนุษย์เนี่ย มันเป็นพื้นที่ทรงอิทธิพลนะคะ เป็นแบบเหมือนแดนสนธยาซึ่งตำรวจเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศว่า ไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปในสถานที่ดังกล่าว คราวนี้สรุปแล้วหมายความว่าไงก็หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์ค้ามนุษย์ในกัมพูชาโดยเอาบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายหรือธุรกิจถูกกฎหมายอื่นเป็นหน้าฉากเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เปิดเผยรับรู้กันทั่วไปในกัมพูชานะคะแต่ไม่มีใครทำอะไรเพราะว่ากลุ่มที่ใกล้ชิดกับฮุนเซนเป็นคนทำสแกมเมอร์แล้วก็ค้ามนุษย์นั่นเองค่ะ
อ๋อ อ๋อ มีความเชื่อมโยงดังนี้เองนะ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะจับเฉินจื้อได้บ้างไหมคะอาจารย์เท่าที่ประเมินดู
ค่ะ ก็ตอนนี้สหรัฐอเมริกาเขาก็ค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องนี้นะคะคิดว่าเขาจะพยายามดำเนินการเต็มที่ค่ะ
อืมคือถ้าจับเฉินจื้อได้
ไม่
ค่ะ
เนี่ยแปลว่ามันจะสามารถสาวไปถึงอาจจะไปถึงฮุนเซนหรือว่าเครือข่ายได้เลยใช่ไหมคะ
คือในทาง สืบสวนมันก็มันก็มีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเขาก็คง ตัดตอนหรือเปล่า <laughs> คงคงไม่
เราก็ไม่ทราบอะเนาะ
ไม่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 ค่ะ
ปัญหาว่าอเมริกาจะเล่นสองหน้าไหมอาจารย์เนี่ยคือเขาก็รู้ว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นตัวเอ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มีที่มารายได้เนี่ยจาก เฉินจื้อจากก๊กอานจากฮุนโตอะไรก็แล้วแต่นะในเครือญาติทั้งนั้นแหละในเครือข่าย แต่อเมริกาก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการฮุนเซนได้ มันยังไงอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวกอาชญากรที่ทำเกี่ยวกับคือมันมีความสัมพันธ์กับมาเฟียของประเทศจีนด้วยนะคะ
อ๋อ
แต่คราวนี้ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าทางประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีความพยายามที่จะปราบจัดการกับพวกมาเฟีย
อืม
จีนนะคะก็คือเขาพยายามดำเนินการมาหลายปี แต่คราวนี้มันมันก็เป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าหนึ่งก็คือมันก็มีทั้งนักการเมืองเทานักการเมืองดำทุนเทาทุนดำในหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยที่มีความเกี่ยวข้องด้วยรวมถึงพวก
อืมอืม
นักการเมืองเทาเจ้าหน้าที่รัฐเทาในประเทศจีนด้วยแต่ว่าคือท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยท่านพยายามปราบเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็มัน มันดีขึ้นในช่วงหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้มันก็กลับมาอีกระลอกหนึ่งนะคะซึ่ง ถ้าเรายังจำกันได้ก็คือว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ทางทางการจีนเนี่ยเขาจะพยายามปรามไม่ให้ประชาชนของเขาเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าในในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีคือเหมือนมีคนจีนที่ถูกจับที่ประเทศไทยถูกส่งไปที่ชเวโกโกของ
อืม
คือมันเหมือนว่าประเทศไทยเป็นทางผ่านของการค้ามนุษย์ไปเกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์ในกัมพูชาแล้วก็พม่าด้วยนะคะ
ครับ
คราวนี้มันมันเขาคือเขาก็เลยพยายามที่จะกดดันคือแต่มันเป็นประเทศอื่นเขาก็ต้องกดดันผ่านทั้งทางการค้าทางการทูตทางกับกัมพูชาประเทศไทยด้วยนะคะ
เมื่อกี้ฟังท่านอาจารย์ชิตตะวันก็คือว่า ฟังดูแล้วเนี่ยคือต้นเหตุสำคัญคือคาสิโนไอ้บ่อนนะนะมันเป็นสารตั้งต้นทีเดียว แล้วก็คนก็ถูกหลอกว่าไปทำงานในคาสิโน
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยไม่ใช่เลยไปทำอย่างอื่นโน่นนี่นั่นถูกหลอกถูกลวงนะฮะ
ใช่
ทีนี้มาตรการปิดด่านของเราที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามสกัดตรงนี้ได้ผลบ้างไหมอาจารย์
อ๋อมาตรการตรงนี้ได้ผลมากนะคะทำไมก็คือถ้าอย่างที่เคยน่าจะน่าจะเคยคุยกับคุณสำราญแล้วก็คุณหมิวไปแล้ว
ครับ
ว่าหลังจากที่มีการปิดด่านมาเนี่ยคือถ้าเอาดูที่ผลประกอบการทางการเงินของบ่อนคาสิโนเนี่ยมันก็ลดลงอย่างมาก
อืม
คราวนี้ถ้าเรื่องรายได้ของบ่อนคาสิโนลดลงอย่างมากเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวพันกับเรื่องสแกมเมอร์ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วอีกประการหนึ่งก็คือเวลาที่มีการปิดด่านเนี่ยก็หมายความว่า คนต่างชาติเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถไปถึงว่าพวกไอ้สแกมเมอร์เนี่ยที่ปกติเคยใช้มาลักพาตัวชาวต่างชาติในประเทศไทยแล้วเอาไปที่กัมพูชาเนี่ยมันก็จะทำได้ยากขึ้นใช่ไหมคะเขาก็ไม่ไม่สามารถทำได้แบบเออง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนถ้าเราปิดด่านเนี่ยเคร่งครัดจริงๆเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นการตัดตอน เรื่องสแกมเมอร์ในกัมพูชาเนี่ยให้มันมีความเลวร้ายลดลงด้วยค่ะ
อืม ครับ
เพราะจริงๆเอ่อเอ่อสแกมเมอร์ในกัมพูชาเนี่ยมันเป็นอาชญากรรมข้ามชาตินะคะเป็นภัยอย่างร้ายแรงต่อมวลมนุษยชาติ ทำไมสหรัฐอเมริกาแล้วก็เกาหลีใต้แล้วก็ประเทศสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาถึงจริงจังกับเรื่องนี้มากเพราะเพราะว่า มันคุกคามคุกความคุกคามทั้งความเป็นอยู่แล้วก็ความมั่นคงทางการเงินของชาวอเมริกันแล้วก็ชนชาติอื่นนะคะ แล้วก็มันยังทำให้ชาวอเมริกันแล้วก็คนหลายเชื้อชาติเนี่ยไม่ว่าเกาหลีใต้เวียดนามเนี่ยตกเป็นทาสยุคใหม่ด้วยอะค่ะที่เราได้ยินข่าวว่าถูกควักลูกตา ถูกตัดแขนขาถูกฆ่า
อืม อืม
ซึ่ง ข้อมูลของสหรัฐอเมริกาค่ะในปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ย
อ่า
ชาวอเมริกันนะคะสูญเสียเงินมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์นะคะจากไอ้สแกมเมอร์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคอาเซียนค่ะ
ครับ โอ้โหอ่า
หมื่น ดอลลาร์
โดยมีพนมเปญเป็นศูนย์กลาง
ใช่ใช่พนมเปญกับอาชเวโกโกค่ะ
อาจารย์คะการที่ ทั้งสหรัฐก็ดีอังกฤษก็ดีล่าสุดเกาหลีใต้นะคะได้เข้ามาจัดการกับกัมพูชาแบบเด็ดขาดแบบนี้เนี่ยนะคะในกรณีที่เราไม่คิดว่าเป็นเกมสองหน้าเนี่ยนะคะมันจะทำให้กัมพูชาสูญเสียภาพลักษณ์ในเวทีโลกไหมคะ
คือจริงๆกัมพูชาเนี่ยเขามีภาพลักษณ์ที่ไม่โอเคมาหลายปีแล้วนะคะในเรื่องนี้ ซึ่งทางสหรัฐอเมริกาทาง ยู เอ็น ทางจีนแล้วก็ประเทศมหาอำนาจเนี่ยพยายามที่จะกดดันแล้วก็จัดการกับกัมพูชาในเรื่องนี้อยู่จริงๆเขามีการขอให้ประเทศไทยเนี่ยคือช่วยดำเนินการด้วยนะคะ แต่ว่าก็ก็ไม่แน่ใจว่าในท้ายที่สุดมันเป็นไงถ้าเราได้ดูจากกรณีรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยก็บอกว่าเออจะมีความพยายามจัดการเรื่องสแกมเมอร์นั่นก็เพราะว่าเออทางประเทศมหาอำนาจทาง ยู เอ็น เนี่ยเขาก็มีการกดดันมาด้วยเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อประชาชนของประเทศเหล่านั้นใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เขารัฐบาลสหรัฐก็มีมาตรการคว่ำบาตรทางการเงิน แล้วก็การทูตนะคะต่อพวกสแกมเมอร์ในทั้งพม่าแล้วก็ในกัมพูชา หมายความว่าไงก็หมายความว่าห้ามคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาห้ามทำธุรกรรมกับทางธนาคารเป็นต้นนะคะ แต่คราวนี้ประเด็นก็คือว่าในกรณีของประเทศไทยเนี่ยมันมีความน่าเป็นห่วงแล้วก็มันจะทำให้ ความพยายามของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทาง ยู เอ็น เนี่ยที่เขาพยายามจะปราบสแกมเมอร์ในประเทศกัมพูชาเนี่ยมัน ยากก็เพราะว่า ก็มีนักการเมืองไทยมีเจ้าหน้าที่รัฐไทย ที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องทำกับเรื่องคาสิโนในกัมพูชาใช่ไหมคะ
อืม
แล้วคราวนี้คาสิโนในกัมพูชาเนี่ยที่นักการเมืองไทยมีส่วนเกี่ยวข้องมันก็เหมือนกับคาสิโนอื่นในกัมพูชาที่มันพัวพันทั้งสแกมเมอร์การค้ามนุษย์การค้ายาเสพติดการค้าสัตว์ป่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ทั้งหมดเนี้ยมันก็ได้รับการคุ้มครองการกระทำความผิดทางอาญาจากฮุนเซน มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมนักการเมืองไทยจำนวนมากถึงใจฮุนเซน
อ๋อ
แล้วก็ทำไมรัฐบาลไทยหลายยุคถึงยอมอ่อนข้อให้ฮุนเซนเนี่ยค่ะ
อืม แม่ฮุนเซนก็ไม่แน่จริงฮุนเซนก็ไม่แฉสักทีรอให้มันรอให้เขาแฉมานะ
ว่า ค่ะเพราะว่าจริงๆรายงานในต่างประเทศเขาก็เขียนชัดเจนนะคะว่ามันมีทั้ง
อ้าว
นักการเมืองแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐของประเทศเพื่อนบ้านที่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการรายงานว่าเงินจากสแกมเมอร์เนี่ยก็ไหลเข้ามาในกรุงเทพมหานครก็หมายความว่าตัวการก็มีอยู่ในกรุงเทพมหานครด้วยค่ะรายงานจากต่างประเทศนะคะ
โอเค โอ้ชัดเจนอาจารย์ครับเอาละครับกราบขอบพระคุณอาจารย์ชิตวันตามนี้ก่อนอาจารย์ครับ
ค่ะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ชิตวันชนะกุลนะคะ
เอ่อฟังดูแล้วก็
ก็ถือว่าเกาะติดเครือข่าย แล้วก็เชื่อมโยงให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าแก๊งสแกมเมอร์เกี่ยวข้องกับผู้นำระดับสูงในกัมพูชาอย่างไร
ก็ได้แต่หวังว่าแรงกระแทกจากกรณีเฉินจือแล้วก็รวมทั้งการปิดด่านของเรานะ
ค่ะ
จะทำให้ฮุนเซนอ่อนแรงลง
อืม
ได้บ้าง
ค่ะ แต่จะอ่อนแรงได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาจับตาเรื่องนี้กันต่อนะคะ